ละครชีวิตรักนางฟ้าผิดคิว แพทริกกำลังตามหาสาวที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้เมื่อยังตอนเป็นเด็ก เขาเฝ้าพยายามตามหาแต่ไม่เจอ เขาจึงคิดที่จะไปเมืองไทย จำได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ภูเก็ต เขามาถึงแล้วและแวะเที่ยว มีสาวๆให้ความสนใจกับเขามาก เพราะแพทริกเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี แถมยังดูมีสง่าราศีเหมือนคนรวยไม่มีผิด อุ๊ยหล่อจัง ไปต่อกันไหมล่ะคะพ่อหนุ่ม ไม่ล่ะ ผมไม่ชอบมีความสัมพันธ์กับใครแบบ one night stand แล้วจะเอาแบบถาวรไหมล่ะคะ เออ หน้าตาแบบนี้ผมไม่รับทั้งชั่วคราวและถาวรละครับ คุณป้า หืม ปากจัด มาว่าฉันเป็นป้าเหรอ ผู้ชายบ้าอะไรปากจัด หน้าตาฉันออกจะสาวสวย ตกฝรั่งได้วันละสองสามคน หืม ไม่ดูหนังหน้าเลยมาว่าฉันแก่ โอเคครับ คุณพี่ แพทริกหัวเราะยังคงดื่มต่อ ไม่สนใจสาวสวยที่เข้ามานัวเนีย ปลายฟ้าสาวสวยที่กำลังเรียนจบมัธยมปลาย เธออยู่กับพี่เลี้ยงและลูกติดของแม่เลี้ยงชื่อหวานตา เธอถูกรังแกให้ทำงานบ้านทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นซักผ้ากวาดบ้านถูบ้าน ในขณะที่หวานตาลูกของแม่เลี้ยงแทบจะไม่ได้หยิบจับงานบ้านใดๆเลย โอ๊ยนางฟ้า ฉันเข้าไปในบ้านเมื่อกี้ทำไมบ้านมันฝุ่นเยอะจัง ฮะ แกทำความสะอาดบ้านประสาอะไร ทำไมปล่อยให้บ้านรกรุงรัง แถมยังมีขี้ฝุ่นอีก ไม่มีฝุ่นนะคะพี่หวาน เนี่ย เพิ่งจะกวาดแล้วก็ถูเมื่อกี้เองค่ะ ฟ้ารับรองเลยนะคะว่าไม่มีฝุ่น แต่ฉันจาม เปิดประตูเข้าไปแล้วก็จามเลย ฉันจามแปลว่ามีฝุ่น เพราะว่าฉันแพ้ฝุ่น แกเข้าใจไหม ฉันสั่งแล้วนะว่าให้ทำความสะอาดบ้านให้ดีๆ แต่ฟ้าสาบานได้ฟ้าถูแล้วนะคะ ถูทั้งพื้นแล้วก็เครื่องเรือนด้วยค่ะ สะอาดตรงไหนล่ะ ไปทำใหม่เลยนะ ไปทำใหม่ให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จแล้วก็เย็นนี้แกไม่ต้องกินข้าว ค่ะ ถ้าพี่หวานบอกว่ามันไม่สะอาด ฟ้าก็จะไปทำให้ใหม่ เฮ้ย อารมณ์เสีย บ่นอะไรลูกฮะ เสียงดังมาถึงหลังบ้าน เป็นอะไร อารมณ์เสียเรื่องอะไร อารมณ์เสียบ่อยๆเข้าเดี๋ยวก็หน้าแก่หรอก ก็นางฟ้าสิแม่ ไม่ได้ดั่งใจอะไรเลยสักอย่าง เซ่อเซ่อซ่าซ่าอย่างมันเนี่ย อย่าไปบ่นมันนักเลยนะ แค่นี้มันก็ทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้ว นี่แม่เข้าข้างนางฟ้าเหรอ หวานเป็นลูกนะ แม่จะไปเข้าข้างมันทำไมเนี่ย เวลาหวานด่ามันแม่ต้องด่าด้วยถึงจะถูก ใครจะไปเข้าข้างคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองล่ะ ฉันก็แค่พูดไปตามเนื้อ มันก็ดีอยู่ มันก็ไม่ได้เถียงอะไร ใช้ให้ทำอะไรมันก็ทำงกงกงก ฉันก็ไม่อยากจะไปด่ามัน ก็แม่นั่นแหละ ทำท่าเหมือนเข้าข้างมัน ไม่ได้เข้าข้าง แม่กำลังจะหว่านล้อม ให้มันไปร้องเพลงที่ผับให้เราน่ะ นางฟ้าเนี่ยนะแม่จะให้ไปร้องเพลงที่ผับ เฮ้ย เออ ก็นางฟ้านี่แหละ หน้าตาสวยๆดูสดๆซิงๆอย่างมันนะแขกชอบ แม่จะให้มันขึ้นไปร้องเพลง แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะยอมหรือเปล่า แม่ นางฟ้าน่ะนะ คนอย่างนางฟ้าน่ะนะ มันก็ดีแค่เรียนเก่งนั่นแหละ ทักษะการตัวรอดอะไรก็ไม่มี แถมแค่มันพูดมันก็ยังผิดคีย์แล้ว แม่เอามันไปขึ้นเวทีร้องเพลง แขกจะหนีซะเปล่าๆ ก็มันสวย ถึงมันจะร้องเพลงไม่ได้เรื่อง แต่หน้าตามันสวย แกคิดว่าผู้ชายที่มาเที่ยวผับของเรา มันมาฟังเพลงอย่างเดียวหรือไง มันมาดูพวกแก มาดูสาวๆสวยๆเต้นโชว์บนเวทีนั่นแหละ แต่ถ้าแม่ให้มันมาเป็นนักร้องที่ผับ มันก็จะกลายมาเป็นคู่แข่งของหวานนะแม่ ก็ดีไง มันก็เรียกแขกได้ แขกมา รายได้เราก็ดีขึ้น ก็ถ้าเสียสนใจมันล่ะ เสียพี่ชาญแฟนแกเขาไม่สนใจเด็กกับโปโลอย่างนางฟ้าหรอกนะ มันก็ไม่แน่ แม่กล้ารับประกันไหมล่ะ เอานะ ตอนนี้ยอดที่ร้านตก ให้มันร้องไปก่อน โอ๊ย หนูไม่คุยกับแม่แล้ว อารมณ์เสีย ไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง หลังจากคุยกับลูกสาวแล้ว ยวนตาก็มาบอกกับปลายฟ้าว่าจะให้เธอขึ้นร้องเพลง ร้องเพลง แต่ฟ้าร้องเพลงไม่เป็นนะคะแม่ เอานะ ร้องร้องไปเถอะนะ แขกมันไม่ค่อยฟังเสียงแกหรอก มันแค่ดูรูปร่างหน้าตาของแกมันก็ฟินละ แต่ฟ้าทำงานบ้านทั้งวันนะคะ ฟ้าไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลย ฟ้าอยากจะสอบแพทย์แม่ก็รู้ อุ้ย อ่านหนังสือ ถ้าแกสอบและฉันไม่มีเงินให้แกไปเรียนมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ แกคิดว่าถ้าฉันไม่ส่งแกเรียน แกจะเอาปัญญาที่ไหน แต่ถ้าแกร้องเพลงให้ฉัน แกก็จะมีทิป มีเงินเดือน ก็เก็บเอาไว้สิ เอาไว้จ่ายค่าหน่วยกิต ถ้างั้นแม่ต้องสัญญานะคะ ว่าถ้าฟ้าไปร้องเพลง แม่จะให้ฟ้าเรียนต่อ ได้ ถ้าแกไปทำงานให้ฉัน ฉันจะจ่ายค่าเทอมเดือนนี้ให้แกเอง ถ้าอย่างนั้นฟ้าก็ตกลงค่ะ ปลายฟ้าจำใจต้องไปทำงานที่ร้าน ไปร้องเพลงขึ้นโชว์บนเวที แต่งตัววับวับแวมแวม ทั้งที่เธอไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แขกหนุ่มๆชอบเธอมากแม้ว่าเสียงของเธอจะไม่ได้ดีเด่อะไรก็ตาม โดยเฉพาะเสียพี่ชาญคู่ควงของหวานตา ใครหนูหวาน สวยจังเลย นางฟ้าค่ะ มันชื่อปลายฟ้าเป็นน้องของหวานเองอะ โอ้โห มีน้องสวยขนาดนี้ไม่บอกเสียสักคำที่เสียกล้าชมมันต่อหน้าหวานล่ะคะ หวานเป็นอะไรกับเสียทำไมเสียจะต้องไปชมมันด้วย ก็เขาสวยจริงๆดูสวยสดดูใสซื่อบริสุทธิ์ดีเสียชอบ เสีย นี่เสียบอกว่าชอบมันต่อหน้าหวานเหรอ เอาหน้าหนูหวานถ้าติดต่อน้องสาวของหวานมาให้เสียได้เสียจะให้ไปฟรีๆไปกินขนมเลยห้าหมื่นบาท เสีย หวานเป็นแฟนเสียนะ เสียไม่เคยบอกสักคำเลยนะว่าหนูเป็นแฟนเสีย นี่เสียจะปันใจให้นางฟ้ามันจริงๆนะเหรอ หญิงสาวโวยวายแต่เสียพี่ชาญไม่ได้ตอบเอาแต่สนใจปลายฟ้าที่ยังคงร้องเพลงบนเวทีและมีหนุ่มๆให้ทิปมากมาย แม่นะแม่เพราะแม่คนเดียวเลย อะไรของแกล่ะยายหวานฉันกำลังมีความสุขกับแขกที่เข้ามาเต็มร้านเลยแกดูสิ ก็เพราะแม่นั่นแหละ ให้นางฟ้ามันมาร้องเพลงตอนนี้ เสียสนใจมันแล้วรู้ไหมแถมยังจ้างให้หวานเนี่ยไปติดต่อนางฟ้ามาให้ด้วยเงินห้าหมื่นบาททุเรศสิ้นดี เอาเถอะนะผู้ชายมันจะสึกหรอสักแค่ไหนกันเชียว ก็แล้วถ้าเกิดเสียติดใจมันละแม่ เราก็สูบเงินเสียมาอีกต่อนึงสิ แต่หวานรักเสีย โอ๊ยแกอย่างโง่ไปหน่อยเลยนะแก่ๆยังเสียพี่ชาญน่ะจะเอามาทำอะไร ที่สำคัญนะมันงกยังกับอะไรดี กว่าเงินจะหลุดมาให้แกสักแดงเนี่ยอ้อนแล้วอ้อนอีกขอแล้วขออีกวันหนึ่งแกจะได้เจอผู้ชายที่ดีๆที่ไปสนใจอะไรกับเสียแก่ๆแบบนี้ล่ะ หวานตานิ่งคิดชักคล้อยตามและเห็นด้วยกับคำพูดของแม่ แกจบไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของนางฟ้าผิดคิวค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ